เดียวเหรอ
ใช่ผมมากับพี่บอมด้วยครับ
เอ้ย งงมากวันนี้คุณมาคุณพาใครมาด้วยครับเนี่ย
อ่ะ
พาใครมาด้วยเนี่ย
เบนซ์
อ๋อ อ้าวปวดหัวจานรอเลยอ้าวอ้าว เขาจะปวดหัวจานนี่
ดังกว่า Loser อีกอะ
อ่ะส่งเวทีต่อให้กับเบนซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นข้าวขวัญนะคะ อ๋อ คนเยอะมากตื่นเต้นมากมารอกันนานหรือยังคะทุกคน มาแต่เช้าเลยใช่ไหมวันนี้ ตื่นเต้นอะเป็นคนสุดท้ายของวันนี้เลยนะคะก็ขออนุญาตเอาน้องลูสมาเฉิดฉายในสยามวันนี้ เคยฟังไหมเพลงนี้ ชื่อเพลงอะไรนะ ขออีกรอบได้ไหมเพลงอะไรนะ เออแอมอะ Loser เนาะโอเคค่ะใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะฟังเลยค่ะ ก่อนนะ ก็แต่ในเพียงแค่รู้เธอเหมือนกับเขาที่เพิ่งเจอต่อให้เป็นชอบฉันได้สักไหนก็ไม่เข้าใจเป็นของเธอ และต่อให้รักฉันที่เธอมากแค่ไหน เธอก็คงไม่มองแต่ในตอนที่เขาเข้ามาเธอก็มีท่าทีที่มองเห็นกัน แต่ไม่รู้ทำไมเธอ เปลี่ยนเราขนาดนั้น เธอที่ควรจะเป็นฉันแต่เมื่อเขาเข้ามาเข้ามาในสายตาของเธอ ที่เธอไม่มองก็ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่เห็นรักที่ให้ไป โอ้ ฉันก็คงจะใช้เวลาทั้งใจนานแค่ไหน เธอไม่ได้รักกันแล้วก็ไม่เคยที่มองความรักแล้วมองรู้เลยฉันก็คงจะได้แค่รักเธอและเป็นที่รู้เธอ รู้เธอ ที่เธอไม่มองก็ไม่เป็นไรถ้าเธอไม่เห็นรักที่ให้ไป ฉันก็คงใช้เวลาทั้งใจนานแค่ไหน ฉันก็คงจะได้แค่รักเธอและเป็นที่รู้เธอ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงนี้นะคะ ตอนนี้เพลง I'm a Loser นะคะ ก็ on เอ็ม วี แล้วนะคะ ทางช่อง YouTube เบนข้าวขวัญ Official นะคะ แล้วก็สามารถฟังเพลงของเบนได้บนทุกสตรีมมิ่งเลยนะคะ ฝากติดตามข่าวสารด้วยนะคะ จะได้มีเพลงใหม่ออกมาเร็วๆนี้ฝากติดตามด้วยนะคะ อ่ะ มาปิดท้ายทั้งทีเนาะเราจะมาเพลงเดียวไม่ได้แล้ว ต่อจากนี้เราจะสนุกกันยาวๆ ขอเน้นว่ายาวๆ เพราะจะไม่หยุดเลย อะไรนะ ข้ามคืนเลย งั้นเดี๋ยวโทรบอกสยามก่อนว่าอยู่ได้ไหม ก็จริงๆวันนี้ต้องเอ่อขอเสียงปรบมือให้กับพี่ๆทีมโดยของเราด้วยนะคะที่ พาศิลปินแล้วก็น้องๆนะคะอินดี้มาแสดงความสามารถเยอะมากแล้วก็วันนี้เรามีศิลปินมากมายที่เรามาโดยแบบไม่ได้นัดหมายด้วยมากันหลายคนหลายวงมากๆเลยนะอะถ้าอยากให้มีแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมสนับสนุนศิลปินของพวกเราด้วยนะขอเสียงปรบมือให้ทุกคนอีกรอบนึง ชอบไหมชอบไหมแบบเนี้ย เออเดี๋ยวมีอีกเนาะ ฮะ ถ้ามาถ้ามีมาอีกไหมเหรอก็ถ้าคนอยากให้มาก็มา โอเคค่ะต่อจากนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตร้องเมดเล่ที่ ทุกคนอาจจะเคยฟังผ่าน YouTube แล้วก็อาจจะมีหลายๆคนที่รู้จักเบนจากเมดเล่นี้เนาะก็เมดเล่นี้หนึ่งล้านวิวแล้วขอบคุณทุกคนมากนะคะ ดีใจมากเลยพร้อมยัง โอเคค่ะไปฟังกันในไลฟ์นะ ร้องได้ต้องช่วยกันร้องนะขอเสียงดังๆเหงามาก ชื่อติดแล้วก็ตาย ชื่อติดแล้วก็ตาย ไม่ใช่ตอนนี้ไม่ว่ามีเธออยู่ข้างๆยังไง เจอกันแทบทุกวัน มันทำเพื่อได้ไง มันจะเป็นไปได้ยังไงฉันจะบอกให้หายสงสัยว่าเราจะมาวันนี้เธอไม่เปลี่ยนเลยแบบนี้จะไม่ได้รักได้ยังไง แต่คนน่ารักทำไมรักเธอแบบนี้ไม่ แต่คนน่ารักเกินเธอแบบนี้ไม่ คนอะไรไม่รู้อยากหยุดเดินทั้งวันเลย คนจะมองว่าคงทำรัก คนอะไรไม่รู้อยากหยุดเดินทั้งวัน ที่เธอในที่ที่นี้ต้องร้องและลาไปที่ ชอบใจครับที่ใจเธอตอนบ่าย เรา ยาวไหนที่ตอนคุณแล้วทำเธอก็ไม่ต้องทำเธอก็ไม่ต้องทำยังได้ ว่า เดี๋ยวนี้ไม่ตอบเลยนะทักไปแล้วไม่ตอบเลยนะ ฉันรอมันฉันนะความปล่อยให้ฉันคิดถึงเธอแค่เดียว อ่านแล้วเธอทำไมเห็นตอบไม่ตอบว่าฉันมันไม่สำคัญหรอกฉันยังมีใจคอยนี่หรือเปล่า สยามช่วยกันว่า ตาเดือดตาเดือดตาเดือดเติมเนี่ยความคิดถึงของฉันที่ส่งไป ตาเดือดตาเดือดตาเดือดเติม ตาเด็กตาเด็กตาเด็กตึงตึงตึง ขอบคุณมากนะ ให้ฉันเป็นคนรักและคนสุดท้ายที่เธอนึกถึงเธอให้ได้ ฉันขอเป็น Mister Everything ให้เธอ Mister Everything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  เหมือนไม่ค่อยแคร์ เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อยและคงคงเรื่อยเปื่อยชอบทำตัวเหมือน แต่ฉันไม่ชอบคุย ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกครั้งยังไงชอบไปสักนิดไม่ใช่เด็กเอ็ดดูไอ้นานๆเธอจะพารอฉันเข็ดชอบเพียงกันเดียว เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยคุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบเงียบแค่นี้ไป till the end พูดเยอะๆพูดอย่างฉันพูดเยอะๆพูดอย่างนี้ให้คนคนนี้ที่มีแค่เธอรักได้หรือเปล่ารักได้หรือเปล่าคุยกันแฟนมันรักจริงป้าป้าดีนะป้า ป้าป้าดีนะป้า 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 ชอบเธอคนนี้มาตั้งนาน เขินฉันเขินถึงเธออยู่ทุกวัน วันนี้เลยเหมือนกับฝันเมื่อเธอมากดดู story ฉัน ตกใจจนไม่รู้ต้องทำไง เขินฉันเขินและคิดไปตั้งไกล ควรทักเธอไปเลยไหมถ้าเรายังอยู่ด้วยกันจะอยู่ที่ไหน จะได้พบกับเธอเธออวดแฟนทุกวันตอนนี้ฉันหยุดความคิดไม่ได้แล้ว จะไปเลือกชุดแต่งงานดูแหวนดูสักทีวันวาเลนไทน์ปีนี้ไปเที่ยวที่ไหนดีคงต้องสอบให้แฟนก่อนก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมี ใจ เธอลองรู้แบบไหนต้องลองดูสักทีเธอเคยบอกรักก่อนนอนบอกเธอให้ฝันดีคงต้องซ้ำไม่แรงบอกก็เห็นเธอมาส่งเดี๋ยวก็รู้ว่าเธอมีใจ ใช่ไหมเธอ คงต้องซ้อมไม่แรงบอกก็เห็นเธอมาส่งเดี๋ยวก็รู้ว่าเธอมีใจ ใช่ไหมเธอ ไป ไป อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนที่ไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah หน้าตา อาจจะดูแบบน่ารักแต่หัวใจ ฉันบางทีก็ใจร้าย ชอบหลอกเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I show it to you tonight. Breaking breaking like a fire. ชอบเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันรักต้องหยุดเอาไว้เก็บเอาไว้ มันฉันก็ไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้โอเค อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนที่ไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me ชอบเข้ามาเล่นเล่นกับใจ แบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy, fire boy, yeah yeah. Fire boy, fire boy, fire boy.
ขอบคุณครับโอ้โห ขอบคุณมากๆครับ แต่ว่าวันนี้เรามีโชว์พิเศษด้วย เราเห็นสมาชิกข้างหลังไหม เออมีเต็มไปหมดเลย แต่แต่ก่อนที่เราจะไปเจอกับโชว์พิเศษของเรานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสยามสแควร์ Walking Street ก่อนนะครับ ที่อนุเคราะห์สถานที่ให้เราขอเสียงปรบมือให้สถานที่ด้วยนะครับ วันนี้พวกเราค่าย บี ดี แอล เอ็ม ดี นะครับก็เป็นค่ายเพลงน้องใหม่เนาะก็ดีใจมากที่ได้เปิดพื้นที่ชวนน้องๆที่รู้จักกันมาร่วมแสดงในวันนี้ก็แล้วก็ขออย่าลืมนะครับมาเด็กๆนี้หน่อยขึ้นมานี้หน่อย ฝากมินดี้ทั้งหกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยน้องๆก็จะมีผลงานเพลง Second Debut แล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมก็สามารถไปติดตามชมได้ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของอ่า YouTube Facebook TikTok Twitter เรามีหมดเลยทุกทุกช่องทางนะครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้กับมังกรสาวทั้งหกคนของเราด้วยครับ โอเคอ่ะและตอนนี้ เรามาพบกับโชว์สุดพิเศษดีกว่า เป็นเพลงที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ยินแล้วจะแบบ ขนลุกอ่ะ เดี๋ยววินดี้ของเราแอบเต้นเต้นโยกๆได้ด้านข้างก็ได้อ่า ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับเพลงนี้เลยครับเพลงที่หนึ่งในใจของเธอ
ในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมอยากอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน เขาการให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดเปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby let me be your last one I'll be your last last one I'll be your last last one ทุกความรักที่เธอนั้นให้มา มันได้พาฉันให้ได้ถึงฝันแค่เธอยังเชื่อในตัวฉันเธอไม่ต้องกลัวจะผิดหวังให้ฉันเป็นคนสุดท้าย
ไม่ว่าจะอยู่ยังไงฉันจะวิ่งมันขึ้นไปอ่ะและปลายทางมองไม่เห็นเส้นชัยแต่ลง Open the yard ฉันจะ take care มันเองด้วย all all my Take Sam, we gonna do it, gonna gonna make it, gonna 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 gonna
ความกันสักที I'll give you all of me จะเป็นคนที่ดีพอให้เธอคิดว่าฉันน่ะใช่ ฉันจะเป็นคนนั้นให้ดีอย่างที่เธอฝัน ต่อให้หนทางจะไกล ที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมแอบอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ไหน เขาการให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดเปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby ที่หนึ่งในใจของเธอเป็นฉันได้ไหมอยากอยู่ในใจของเธอแม้ยากแค่ ไหน ขอโอกาสให้ฉันพิสูจน์ฉันจะทำให้ดีที่สุดเปิดหัวใจให้ฉันที Oh baby let me be your last one I'll be your last last one. I'll be your last last one. I'll be your last last one.
Last Star Last Icon โอ้ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณสยามสแควร์ Walking Street มากๆนะครับ ที่ให้พื้นที่ของเราได้มาโชว์ความสามารถ โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณทุกคนมากครับ อ่ะยังไงวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมาร่วมงานแล้วก็อย่าลืม ดูแลเรื่องสถานที่กันด้วยนะครับ ใครที่มีขยะมาด้วยฝากเก็บขยะกันออกไปด้วยนะครับผม หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกันใหม่นะครับ ต่อคอยติดตามกิจกรรมจะรูปอะไรกันได้นะเด็กๆ
ไม่มันจะไม่มันยังไม่พอมันก็